เอาละครับกราบสวัสดีผมมาพบกับผมระดับมิใจดอกปกขัดลอกพสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 2069ถึงตอนที่ 2070 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ เราไม่เข้าใจรูปแบบให้คนดีเทพแห่งกาลเวลาถึงกับไสหัวแม้ว่าเขาจะมาถึงขอบเขตปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตสมบัติจริงเมื่อไม่นานมานี้ก็ตามแต่เขาก็ไม่รู้ว่าขอบเขตเพียงสุดนั้นคืออะไรกันแน่ดังนั้นจึงแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาจะไม่สามารถเข้าใจรูปแบบให้คนนี้ได้แม้ว่าเขาจะรับอนุญาตให้ทำความเข้าใจผ่านกาลเวลาอันนับไม่ถ้วนแต่เขาก็คงจะยังไม่สามารถเข้าใจได้เช่นกันในไม่ช้าเราผู้ตนจากกำลังระดับสูงทุกแห่งก็ได้เดินทางเข้ามาภูเขาวูหมิงสาราชนิรันดร์นิกายเชียนวีหอการค้าแห่งนันศูนย์การแลกเปลี่ยนมิติเบตาห้องโถงอมตะพันธมิตรภัยพิบัติทางธรรมชาติอาณาเขตแห่งปีศาจพวกเขาต่างก็ส่งปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตพิสูจน์สุดนำเราผู้ตนเดินทางมาในที่แห่งนี้ซึ่งแต่ละกอรังนั้นมีโควต้ามากกว่า10แห่งซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับโควต้าของหอคอยที่จุดจบไม่นานมากนักปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเพียงสุดของกอรังชั้นดำก็ได้ทำการเจรจากันและพวกเขาทั้งหมดก็ได้ทำการเคลื่อนไปเพื่อทำการเปิดทางผ่านของเศษชิ้นส่วนของกาลเวลานิมิตินี้ทำให้เราผู้ตนเหล่านี้สามารถเดินทางเข้าไปภายในชิ้นส่วนของกาลเวลานิมิตินี้ได้ ตุ้มปรมาจารย์ในขอบเขตเพียงสุดท้ายคนร้อนแต่ทำการโจมตีพร้อมกันทันใดนั้นช่องว่างเวลานิมิติขนาดใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นบนรูปแบบไข้โกนเข้าไปได้แล้วปรมาจารย์หอคอยจับได้กล่าวขึ้นมาเย่เทียนและผู้ตนคนอื่นต่างก็พยักหน้าตอบรับและวิ่งเข้าสู่ช่องว่างมิติในทันทีพวกเขาได้เข้าไปภายในเศษชิ้นส่วนของกาลเวลานิมิติที่อยู่ในรูปแบบไข้โกนทันทีที่พวกเขาเข้าสู่ชิ้นส่วนของกาลเวลานิมิตินี้เย่เทียนก็ได้ถึงออร่าของวิธีสูงสุดจะเห็นได้ชัดว่ามันมีสมบัติมากมายที่ปลดปล่อยออร่าบริสุทธิ์ออกมาภายในที่แห่งนี้ชิ้นส่วนมิติเวลาภายในที่แห่งนี้มีขนาดใหญ่เป็นอย่างมากและยังมีร่องรอยของการต่อสู้มากมายภายในความว่างเปล่าแห่งนี้เย่เทียนไม่รู้ว่ามันมีอันตรายอื่นใดภายในเศษเสี้ยวของกาลเวลามิตินี้หรือไม่ดังนั้นเขาจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเพราะเมื่อไรก็ตามที่เขาตบตาเขาก็จะสูญเสียโอกาสที่จะเดินทางกลับมาแม้ว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่สิ่งนี้เป็นถึงเศษเสี้ยวของหอคอยมังกรปีศาจแม้จะเป็นวิธีการคุกคามของปรมาจารย์ที่สูงแบบในขอบเขตที่แท้จริงก็ตามมันนั้นก็แทบจะไม่ได้ผลดังนั้นพวกเขาจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก ในไม่ช้าเย่เทียนก็มาพิสูจน์ของพระราชวังแห่งหนึ่งและได้ค้นพบสมบัติล้ำค่าสองสามชิ้นอยู่ภายในนั้นแต่มูลค่าของมันอยู่ระดับปานกลางพื้นที่เวลามิติแห่งนี้มันถือว่าเป็นสมบัติอีกตู้มันจึงมีทรัพยากรต่างๆมากมายอยู่ภายในที่แห่งนี้แต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนก็ทำการดูถูกทรัพยากรส่วนใหญ่ภายในที่แห่งนี้แต่นั้นว่าสำหรับปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดและในขอบเขตเสมือนจริงพวกเขาต่างก็สนใจสมบัติเหล่านี้เป็นอย่างมากแสดงพวกเขาจะรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมานั่นเองท่ามกลางพวกเขาก็มีเทพแห่งกาลเวลาอยู่ด้วยเช่นกันเขากำลังเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเป็นอย่างมากในขณะนี้เพราะมันมีทรัพยากรมากมายที่สามารถช่วยเหลือตัวตนของเขาได้ ตุ้มออร่าแห่งการต่อสู้ได้ระเบิดขึ้นมามันคือการต่อสู้ระหว่างปรมาจารย์ที่สูงแบบในขอบเขตที่แท้จริงเย่เทียนได้กล่าวภายในใจของเขาแต่เห็นได้ชัดว่าปรมาจารย์ขอบเขตที่แท้จริงเหล่านี้ได้ค้นพบสมบัติที่ดีไม่เช่นนั้นก็คงจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นในขณะนี้เราปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบที่มีขอบเขตต่ำกว่าขอบเขตที่แท้จริงไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะไม่สามารถทนรับผลกระทบจากการต่อสู้ดังกล่าวได้เย่เทียนที่เดินทางมาทำการตรวจสอบสถานการณ์ในไม่ช้าเย่เทียนก็มาได้ถึงปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่แท้จริงสองคนที่กำลังต่อสู้กันคนแรกก็คือปรมาจารย์เทียนเหอของหอคอยที่จุดจบส่วนอีกหนึ่งคนก็คือปรมาจารย์วานรธรรมินแห่งพันธมิตรภัยบัติทางธรรมชาติปรมาจารย์วานรธรรมินไม่ได้เป็นผู้ตนของซากปรักหักพังความเป็นนิรันดร์แต่เป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษที่มาจากขอบเขตแห่งโลกเขาได้ทำการฝึกฝนจนเชี่ยวชาญจนถึงขอบเขตปรมาจารย์ที่แท้จริงและได้ทำการเข้าร่วมกับพันธมิตรภัยพิบัติทางธรรมชาติเจ้าวานรธรรมินข้าพบสมบัติชิ้นนี้ก็ปรมาจารย์เทียนเหอได้กล่าวขึ้นว่าเฮอเทียนเหอข้าบอกแล้วว่าข้านั้นเห็นมังกรคลายสรุปตรงๆก็คือใครที่สามารถคว้ามันเอาไปได้มันก็จะถือว่าเป็นของคนผู้นั้นปรมาจารย์วานรธมินได้หัวเราะเยาะออกมาสมบัติที่พวกเขาพูดถึงนั้นเป็นหอกที่ปักอยู่บนซากศพของสิ่งมีชีวิตพิเศษสูงสุดแต่หอกดังกล่าวนั้นได้หักไปแล้วซึ่งมันถือว่าเป็นเพียงแค่เศษซากของมันเท่านั้นแต่อย่างไรก็ตามหอกนี้ไม่ใช่อาวุธทั่วไปมันนั้นเป็นสมบัติเพียงสุดชั้นยอดกล่าวอีกหนึ่งก็คือนี่เป็นสมบัติเพียงสุดที่ไม่สมบูรณ์แบบภายในขอบเขตแห่งโลกปรมาจารย์พิธีสูงสุดที่อ่อนแอบางคนไม่ได้มีสมบัติเพียงสุดในการครอบครองดังนั้นจึงสามารถจินตนาการได้ว่าคุณค่าของสมบัติเพียงสุดนั้นมันมีค่ามากขนาดไหนแม้ว่าจะเป็นสมบัติเพียงสุดที่แตกหักก็ตามแต่มันก็ยังพอที่ทำให้ปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเพียงสุดที่อ่อนแอบางคนรู้สึกคุ้มค่าขึ้นมาได้ และเราผู้ตนอนดีจะทำการต่อสู้กันอย่างสิ้นหวังปรมาจารย์เทียนเหอข้าจะยึดจางวานรมินนี้เพื่อเจ้า เจ้าไปเอาสมบัติวิถีของสุดที่ไม่สมบูรณ์นี้ไปเถอะเย่เทียนได้ส่งข้อความไปยังปรมาจารย์เทียนเหอและทำการโจมตีทันทีในเวลานี้เย่เทียนได้ปรากฏตัวต่อหน้าปรมาจารย์วานรธรรมินจากนั้นก็ต่อยไปที่ปรมาจารย์วานรธรรมินจนได้กระเด็นออกไปจากนั้นก็ไปใช้งานพกวิธีสูงสุดเพื่อทำการกักขังปรมาจารย์วานรธรรมินให้ทันทีในขณะนี้ปรมาจารย์เทียนเหอได้ขอโอกาสดังกล่าวเอาไว้และทำการเก็บหอกที่เป็นสมบัติวิธีสุดที่ไม่สมบูรณ์ให้ทันทีในขณะนั้นเองปรมาจารย์วารธรรมบินก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงร่างกายของตัวเองให้มีความยาวและความสูงมากกว่า100 ล้านฟุตระเบิดพลังทั้งหมดออกมาและทำการโจมตีราย10 ครั้งด้วยพลังทั้งหมดที่เขามีจากนั้นก็ทำลายการกักขังของคุกเพียงสุดคนเย่เทียแต่อย่างไรก็ตามมันนั้นสายเกินไปสมบัติเพียงสุดที่ไม่สมบูรณ์นั้นได้ตกอยู่ในการครอบครองของปรมาจารย์เทียนเหอไปแล้วปรมาจารย์ที่จุดจบเจ้าก็ขัดขวางข้าอย่างนั้นเหรอปรมาจารย์วรทวินรู้สึกโกรธไปอย่างมากทำไมล่ะหรือเจ้าอยากจะทำการต่อสู้กับข้าเย่เทียนได้กล่าวออกมาอย่างเย็นชาถ้าอย่างนั้นก็ตายไปซะปรมาจารย์วรธรรมินได้โจมตีออกมาด้วยความโกรธเพราะสมบัติเพียงสุดที่แตกหักนั้นมูลค่าของมันสูงมากแค่ไหนถ้าหากเขาได้รับสมบัติเพียงสุดที่แตกหักนั้นมาและถ้าหากเขาใช้ส่วนผสมอันมีค่าบางอย่างเพื่อทำการซ่อมแซมมันก็เพียงพอที่ทำให้เขาใช้พลังส่วนหนึ่งของสมบัติเพียงสุดตาและความแข็งแกร่งของเขาจะพุ่งขึ้นมาอย่างแน่นอนในขณะนี้ปรมาจารย์เทียนเหอกำลังจะทำการช่วยเหลือเย่เทียนเพื่อจัดการกับปรมาจารย์วรธรรมบินแต่ก็ได้ถูกเย่เทียนห้ามเอาไว้มันเป็นเพียงแค่ลูกลิงเล็กๆเท่านั้นข้าสามารถจัดการมันได้เพียงลำพังเย่เทียนต้องการทดสอบทักษะปรมาจารย์วิธีสุดชั้นยอดของเขาดาบแสงสุดขีดตุ้มดาบแสงอันคมกริบได้พุ่งเข้าหาวานรธรรมบินทำลายห้วงมิติเทวดาทั้งหมดและทะลวงผ่านร่างกายของมันไปให้ทันทีในขณะนี้ปรมาจารย์วรธรรมบินได้รับรู้ถึงวาระแห่งความตายเปิดใจการป้องกันปรมาจารย์วรธรรมบินได้ใช้ทักษะปรมาจารย์ที่สุดอันโด่งดังของเขาชุดเกราะเก้าชั้นแห่งความมืดรวมถึงสมบัติการป้องกันที่เป็นสมบัติที่สูงแบบชั้นสูงเพื่อทำการปกป้องตัวเองแต่อย่างไรก็ตามภายใต้การโจมตีของแสงอันเจิดจ้าสมบัติที่สูงแบบสูงสุดของเขาก็ได้ถูกตะหรัวและเกราะเก้าชั้นแห่งความมืดมิดก็ยังไม่สามารถป้องกันมันได้มันได้ถูกฉีกกระชากออกจากกันเป็นชิ้นๆด้วยเสียงของดาบขีดสุดร่างกายของปรมาจารย์วานรธรรมบินถูกแทงด้วยดาบขีดสุดคนเย่เทียและเพียงสุดของแสงแห่งตายังทำการกัดกร่อนร่างกายของปรมาจารย์วรธรรมินต่อไป ทักษะปรมาจารย์วิถีสุดทันรอดอย่างนั้นเกิดปรมาจารย์วรหมินถึงกับตกตะลึงไปอย่างยิ่งเท่าที่เขารู้มาในขอบเขตแห่งโลกมีเพียงปรมาจารย์ระดับสูงในขอบเขตที่แท้จริงเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนทักษะปรมาจารย์วิถีสุดทันรอดขึ้นมาได้แต่ปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเซมันจริงอย่างเช่นเย่เทียกลับสามารถสร้างทักษะปรมาจารย์วิถีสุดทันรอดเช่นนี้ขึ้นมาได้ทักษะปรมาจารย์วิถีสุดทันรอดมันมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวไปอย่างยิ่งเพราะมันนั้นจะมีร่องรอยของวิถีสูงสุดในขอบเขตเพียงสุดอยู่บางทีนี้อาจจะเป็นเพียงภาพลวงตาแต่พลังโจมตีก่อนหน้านี้ก็ได้ไปถึงขอบเขตปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่แท้จริงระดับสูงเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเขานั้นเป็นเพียงปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่แท้จริงทั่วไปดาบแสงขีดสุดของเย่เทียสามารถโจมตีเขาได้อย่างรุนแรงถ้าหากเขาทำการโจมตีอีกครั้งมันนั้นจะต้องตกตายอย่างแน่นอนเราจะต้องทำการหลบหนีปรมาจารย์บอลทมินได้ทำการหลบหนีออกไปเย่เทียนไม่ได้ทำการติดตามเขาไปเพราะมันไม่จำเป็นเจ้าวานรทมิฬนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษภายในขอบเขตแห่งโลกเขานั้นเลือกเส้นทางที่คล้ายกับสิ่งมีชีวิตพิเศษสูงสุดดังนั้นเขาจึงไม่มีรากวาจารย์ที่จำตรงถ้าหากปรมาจารย์วานรทมิฬได้ถูกฆ่าลงจริงๆมันนั้นจะเป็นการตกตายที่แท้จริงของเขาเขายังไม่อยากเป็นศัตรูของพันธมิตรภัยพิบัติทางธรรมชาติในตอนนี้พอถึงอย่างไรก็ตามพันธมิตรภัยพิบัติทางธรรมชาติก็มีปรมาจารย์ในขอบเขตเพียงสุดท้ายคนเช่นกันและในขณะนี้ปรมาจารย์เทียนเหอก็ได้ตกตะลึงปรมาจารย์แห่งจุดจบต้องสามารถเอาชนะเจ้าวานรทมิฬได้อย่างง่ายดายอย่างนั้นเลยปรมาจารย์เทียนเหอได้กล่าวมาด้วยความไม่อยากจะเชื่อปรมาจารย์วานรทมิฬคือปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่แท้จริงแม้ว่าเขาจะเป็นขอบเขตที่แท้จริงทั่วไปแต่เขาก็เป็นผู้ทรงอิทธิพลที่โด่งดังมาเป็นเวลาหลายปีในส่วนของเย่เทียนนั้นเขาใช้เวลาเพียงไม่นานหลังจากที่กลายเป็นปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเสมือนจริงแต่ในตอนนี้เขาก็สามารถสร้างความเสียหายจรุนแรงให้กับปรมาจารย์วรธมินได้นี่ไม่ใช่ความแข็งแกร่งกว่าปรมาจารย์วรธมินเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นแต่มันแข็งแกร่งกว่าไปอย่างมากความแข็งแกร่งของเขานั้นสามารถครอบงำปรมาจารย์ในขอบเขตที่แท้จริงได้อย่างแน่นอนเขานั้นแทบจะเป็นตัวตนที่ยงโกพันในขอบเขตปรมาจารย์ที่แท้จริงในขณะนี้ปรมาจารย์เทียนเหอไม่สามารถใช้ภาษาใดๆมาบรรยายถึงความแข็งแกร่งของเย่เทียนตาเขาสามารถพูดได้เพียงว่าเย่เทียนนั้นท้าทายสวรรค์มากเกินไป ภายใต้สถานการณ์ปกติปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่แท้จริงจะสามารถจัดการกับปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตเสมือนจริงได้อย่างง่ายดายและปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่แท้จริงที่สปาร์ตันก็สามารถกำจัดปรมาจารย์ในขอบเขตเสมือนจริงได้ด้วยการโบกมือเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตัวตนทั้งสามอาณาจักรก็คือขอบเขตเสมือนจริงขอบเขตที่แท้จริงและขอบเขตที่สูงสุดช่องว่างระหว่างขอบเขตแต่ละอย่างนั้นมันกว้างใหญ่เป็นอย่างมากความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นแทบจะแตกต่างกันเป็นอย่างมากมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำการต่อสู้ก็ระดับแต่ตอนนี้เย่เทียนสามารถทำได้สำเร็จปรมาจารย์เทียนเหอข้าเพิ่งจะชนะปรมาจารย์วรธมินได้โดยบังเอิญเย่เทียนได้กล่าวออกมาอย่างถ่อมตัวปรมาจารย์เทียนเหอสาวว่าเย่เทียนนั้นกำลังทำตัวดังนั้นเขาจึงกล่าวขึ้นมาทันทีว่าปรมาจารย์แห่งจุดจบขอบใจที่ทำการช่วยเหลือข้าเมื่อเช่นนั้นข้าก็คงจะไม่สามารถครอบครองสมบัติเพียงสุดที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้ได้มันเป็นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆข้าขอตัวก่อนถ้าหากช้ามากกว่านี้สมบัติเหล่านั้นก็คงจะถูกผู้อื่นเอาไปเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาปรมาจารย์เทียนเหอพยักหน้าตอบรับและเดินทางออกจากที่แห่งนี้ในทันทีเพื่อทำการค้นหาสมบัติต่อไปภายในที่แห่งนี้มันมีพระราชวังมังกรปีศาจอยู่เย่เทียนมาถึงพระราชวังมังกรขนาดใหญ่ซึ่งถูกปกคลุมด้วยรูปแบบค่ายกลเขาได้พยายามที่จะโจมตีแม้ว่าจะทำให้พระราชวังมังกรสั่นสะเทือนแต่เขาไม่สามารถทำให้รูปแบบค่ายกลนั้นพังทลายลงได้เราไม่สามารถเปิดเข้าไปได้ไม่น่าแปลกใจเลยที่มีใครอยู่ในที่แห่งนี้ดูเหมือนว่าแม้แต่ปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่สูงสุดก็ยังไม่สามารถทำลายรูปแบบค่ายกลภายในที่นี้ได้เย่เทียนได้กล่าวคาดเดาบางทีรูปแบบค่ายกลภายในที่แห่งนี้อาจจะไม่ดีเท่ากับรูปแบบค่ายกลของเศษเสี้ยวกระบาดที่มิติในโลกภายนอกแต่ถ้าหากไม่มีปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตที่สูงสุดมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดมันขึ้นมาด้วยกำลังหากไปทำการวิเคราะห์รูปแบบค่ายกลนี้โดยละเอียดมันก็คงจะไม่สามารถเปิดรูปแบบค่ายกลนี้ได้แต่อย่างไรก็ตามการวิเคราะห์รูปแบบค่ายกลนี้มันจะใช้เวลานานเท่าไหร่กันมันอาจจะใช้เวลานานอย่างที่สุดก็เป็นไปได้มันจะต้องมีหนทางอื่นเย่เทียนได้ทำการวิเคราะห์วิธีการต่างๆภายในใจของเขาอย่างต่อเนื่องและในไม่ช้าเขาค้นหาวิธีได้ข้ามผ่านทะเลสีดำที่ดำพันเย่เทียนได้กล่าวไปในใจ รูปแบบค่ายกลนี้ไม่ได้มีกฎเกณฑ์เพียงสุดในขอบเขตพิธีสุดอยู่แต่เท้าจึงสามารถข้ามผ่าเข้าสู่ทะเลสีดำจิตบันก่อนจากนั้นก็ทำการคำนวณค้นหาตำแหน่งที่แน่นอนแล้วค่อยเดินทางออกจากทะเลสีดำจิตบันและตำแหน่งที่เขาออกมานั้นก็จะเป็นภายในพระราชวังมังกรแห่งนี้วิธีนี้มีความเป็นไปได้แม้ว่าจะเป็นความเจ็ดแห่งโลกหรือทะเลพิเศษสูงสุดสถานที่แห่งนี้ก็สามารถเชื่อมต่อกับทะเลสีดำที่ดำบันได้เช่นกันหอคอยมังกรปีศาจนั้นไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากพอที่ทำการป้องกันทะเลสีดำที่ดำบันได้เขาจึงสามารถใช้วิธีดังกล่าวได้เท่านั้นที่เทียนได้ทำการคำนวณตำแหน่งอย่างระมัดระวังจากนั้นเขาก็ข้ามผ่าไปยังทะเลสีดำที่ดำบันภายใน9 ปีจากนั้นเย่เทียนก็ได้ทำการเคลื่อนไหวเล็กน้อยภายในทะเลสีดำที่ดำปันแล้วค่อยเดินทางกลับมาอย่างเสียเสี้ยวของกาลเวลานิมิติหลังจากที่เขาเดินทางกลับมาเย่เทียนก็พบว่าเขาอยู่ในพระราชวังมังกรแล้วสำเร็จจริงๆจูเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นแต่แน่นอนว่าวิธีการนี้สามารถใช้ได้เฉพาะเขาเท่านั้นคนอื่นไม่สามารถใช้ได้หรอกเพราะยังไงผู้ตัวคนอื่นก็ไม่สามารถเข้าสู่ทะเลสีดำที่ดำบันได้ณภายในพระราชวังมังกรเย่เทียนได้พบสมบัติดีๆมากมายและทำการเก็บเกี่ยวพวกมันทีละจานพระราชวังมังกรแห่งนี้ควรจะเป็นพระราชวังของคนใหญ่คนโตภายในหอคอยมังกรปีศาจแต่คนใหญ่คนโตคนนั้นคงจะได้ตกตายในสงครามดังนั้นพระราชวังมังกรแห่งนี้จึงได้กลายเป็นสถานที่ที่มีเจ้าของสิ่งมีชีวิตเพียงสุดหลายชนิดไม่ชอบที่จะเก็บสมบัติทั้งหมดไว้บนร่างกายของพวกมันยกตัวอย่างเช่นทรัพยากรในการฝึกฝนสนใจจะถูกเก็บไว้ในถ้ำของตัวเองและเช่นเดียวกับคนใหญ่คนโตของหอคอยมังกรปีศาจผู้นี้ในไม่ช้าเย่เทียนก็ค้นพบทรัพยากรมากมายซึ่งมันล้วนส่งผลดีต่อเขาทั้งสิ้นมันมีศิลาจารึกเพียงสุดมากถึง3ประเภทเย่เทียนรู้สึกตื่นเต้นศิลาจารึกเพียงสุดประเภทการป้องกันศิลาจารึกเพียงสุดประเภทกำลังศิลาจารึกเพียงสุดประเภทสายลมคุณค่าของศิลาจารึกทั้ง3ประเภทนี้สามารถจินตนาการได้ว่ามันสูงมากเพียงใดถ้าหากเขามอบให้กับหอคอยที่จบมันก็เพียงพอที่ทำให้หอคอยได้จบการทำการบ่มเพาะผู้แข่งขึ้นมาได้มากมายดูเหมือนว่าพระราชวังแห่งนี้น่าจะเป็นของปรมาจารย์เวียงสุดอย่างแน่นอนเย่เทียนสามารถมั่นใจมันได้แต่อะไรก็ตามเย่เทียนไม่ได้พบสมบัติพิเศษสูงสุดแต่เห็นได้ชัดว่าปรมาจารย์ที่สมบูรณ์แบบในขอบเขตพิเศษสุดนั้นได้นำสมบัติเพียงสุดทั้งหมดติดตัวเขาไปดูและเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ในพระราชวังมังกรดังกล่าวแต่ทรัพยากรเหล่านี้เพียงแค่อย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่ทำให้เย่เทียนได้รับผลกำไรมากมายในไม่ช้าเย่เทียนก็มาถึงห้องเวลามิติที่เป็นสถานที่ฝึกฝนของปรมาจารย์ในขอบเขตพิเศษสูงสุดภายในพระราชวังมังกรซึ่งรูปแบบค่ายกลภายในที่แห่งนี้มันดูเรียบง่ายไปอย่างมาก หลังจากที่เถียนใช้เวลาในการเปิดมันขึ้นมาสักพักหนึ่งเขาก็ได้เดินเข้าสู่ห้องเวลาที่มิติในพื้นที่กระเพาะดังกล่าวและได้ค้นพบสมบัติพิเศษดังหนึ่งนี่คือสมบัติอะไรกันเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากมันเป็นชิ้นส่วนของเหล็กสีดำดูคล้ายกับเศษเหล็กบนชุดเกราะเป็นอย่างมากแต่ชิ้นส่วนของเกราะดังกล่าวมีออร่าเพียงสุดแห่งการป้องกันแต่เห็นได้ชัดว่ามีพลังป้องกันวิธีสูงสุดอยู่แต่พลังที่บรรจุอยู่ในนั้นไม่ได้มีมากมายนักชิ้นส่วนชิ้นนี้ได้ถูกวางไว้ภายในความว่างเปล่าและได้ผูกติดเอาไว้กับรูปแบบค่ายกลขนาดเล็กและจากรูปแบบค่ายกลนี้เย่เทียนสามารถรับรู้ได้ถึงวิธีอันสุดแห่งการป้องกันที่ถูกบรรจุเอาไว้ปรมาจารย์ที่สูงแบบในขอบเขตวิธีสูงสุดได้ใช้ชิ้นส่วนของเกาะชิ้นนี้เพื่อทำความเข้าใจเวียนสุดประเภทการป้องกันในขอบเขตวิธีสูงสุดเย่เทียนได้กล่าวพึมพำอย่างไรก็ตามฝ่ายตรงข้ามนั้นไม่ควรจะสามารถเข้าใจวิสุทธิประเภทป้องกันไปถึงขอบเขตวิสุทธิได้สำเร็จไม่เช่นนั้นเขาก็คงจะไม่หวั่นปันเอาไว้ไปรูปแบบค่ายกลดังกล่าวอย่างแน่นอนแต่ไม่ช้าเย่เทียนก็ทำลายรูปแบบค่ายกลนี้และนำชิ้นส่วนนี้ออกไปมันถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวทั้งใจได้เศษชิ้นส่วนดังกล่าวแม้ว่าพลังเพียงสุดประเภทกับป้องกันที่ในเศษชิ้นส่วนดังกล่าวจะหมดลงภายในอนาคตเย่เทียนก็ยังคงสามารถขอบแน่นเศษชิ้นส่วนดังกล่าวขึ้นมาได้และทำการศึกษามันต่อไปและการที่วิธีสุดประเภทกับป้องกันของเขาจะไปถึงขอบเขตวิธีสุดนั้นมันคงจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นสำหรับพอและมูลค่าของชิ้นส่วนชุดเกราะชิ้นนี้มันได้แซงหน้ามูลค่าของศิลาจารึกเพียงสุดทั้งสามประเภทไปแล้วจากนั้นเย่เทียนก็ทำการสำรวจพระราชวังมังกรซ้ำแล้วซ้ำเล่าและหลังจากที่ยันว่ามันไม่ได้มีสมบัติใดๆหลงเหลือเขาก็ได้ออกจากพระราชวังมังกรดังกล่าวและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปอย่างช้าๆเย่เทียนได้พบสถานที่หลายแห่งในเศษเสี้ยวของกาลเวลาที่มิติแต่การเก็บเกี่ยวของพวกมันนั้นไม่ได้มีค่ามากกว่าการเก็บเกี่ยวภายในพระราชวังมังกรแม้แต่น้อยเศษเสี้ยวของกาลเวลาที่มิตินั้นมันใหญ่โตไปอย่างมากแต่ความเร็วในการเก็บเกี่ยวของผู้คนก็รวดเร็วไปอย่างมากเช่นกันดังนั้นหลังจากนี้สถานที่หลายแห่งจะมีการต่อสู้เพื่อแย่งชิงสมบัติเกิดขึ้นแต่ก็โชคดีที่ไม่มีอันตรายเกิดขึ้นภายในที่แห่งนี้เราออกไปได้แล้วเย่เทียนได้ทำการตัดสินใจในไม่ช้าเย่เทียนก็เดินทางออกจากสิ้นส่วนของกาลเวลาที่มิติหลังจากที่เขาเดินทางกลับมายังหอคอยที่จุดจบเย่เทียนก็ได้บริจาคทรัพยากรบางส่วนที่เขาสามารถเก็บเกี่ยวได้ให้กับหอคอยที่จุดจบและเขายังได้บริจาคศิลาจารึกเพียงสุดประเภทการป้องกันอีกด้วยเพราะท้ายสุดแล้วโอกาสในครั้งนี้เขารับมาจากหอคอยที่จุด จบดังนั้นเย่เทียนจะดังมอบผลประโยชน์บางอย่างให้กับหอคอยที่จุดจบเพื่อทำการฝึกฝนเขารุ่งรังหากเขาที่เป็นปรมาจารย์หอคอยได้รับผลประโยชน์มาแต่ไม่ได้นำออกมาแล้วมันจะมีทรัพยากรในการบ่มเพาะเราผู้ตนหอคอยได้จับได้อย่างไรเมื่อเย่เทียนได้นำทรัพยากรจำนวนมากมายออกมาและยังมีศิลาจารึกเพียงสุดประเภทการป้องกันปรมาจารย์หอคอยจะจบและปรมาจารย์ชางกูต่างก็ตกตะลึงปรมาจารย์ที่จุดจบได้รับสมบัติดีมากมายเหลือเกินปรมาจารย์หอคอยจะจับได้กล่าวขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อเดิมที่เขาคิดว่าการที่เทียนเข้าสู่เศษเสี้ยวของกาลเวลาที่มิติด้วยขอบเขตปรมาจารย์สมันจริงนั้นเขาอาจจะไม่รับสมบัติดีๆมากมายแต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าเย่เทียนจะรับสมบัติต่างๆมากมายมากเกินไปหากผู้ตนทุกคนได้รับประโยชน์เช่นนี้มันก็คงจะเป็นเรื่องที่สามารถเข้าใจได้แต่ดูเหมือนมีเพียงเย่เทียนเท่านั้นที่รับผลประโยชน์มากมายข้าแค่โชคดีเท่านั้นเองเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับปรมาจารย์หอคอยได้จะจบพวกเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวของเย่เทียพวกเขาเพียงรู้สึกเท่านั้นว่าเย่เทียนใจกว้างไปอย่างป่าและทำการบริจาคทรัพยากรมากมายหากพวกเขารู้ว่าเย่เทียนรับสมบัติดีๆมากกว่านี้เขาได้รับศิลาจารึกเพียงสุดมากกว่า3ประเภทแต่ทำการบริจาคเพียงแค่ประเภทเดียวพวกเขาก็คงจะกรอกตาเสียเย่เทียภายในปัจจุบันหอคอยได้จบนานมีศิลาจารึกเพียงสุดมากถึง2ประเภทซึ่งทั้งสองประเภทนั้นก็รับการบริจาคมาจากเย่เทียด้วยศิลาจารึกเพียงสุดทั้งสองประเภทนี้ผู้ตนหอคอยได้จะจบก็จะรับการช่วยเหลือและจะเป็นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นที่พวกเขาจะกลายเป็นปรมาจารย์ที่สูงแบบสูงสุดภายในอนาคตเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนวันพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวด้วยครับผมครับ